เด็กเลือกลอตเตอรี่รางวัลที่1นะครับ เลือกใบไหนหนึ่งใบเอาหนึ่งใบ เลือกให้ถูกหนึ่งใบ <laughs> คุณปลูกพวกหลานขึ้นสุดเด้อ
ไปกับลุงม่วนมา
เลขตัวไหนเลขตัวไหน
ไม่
เอาดึงมา
ดึงเลยครับ
ใบเดียวนะ ให้ถูกรางวัลที่1นะ โอ้ยไอแล้ว เป็นแต่บัวยืนแต่เฟรม เลขที่ได้206449ไม่เลยงามแต่ว่าถึงบ่เนาะน้องพิงเอาปะเอาใบหนึ่งเนาะ เลือกใครนะ
เลย
เอาอีกเฟรม เลขนี้งามเกินไปปะ มีอีกปะ
พิงงามแล้วนะ เลือกให้พิงก็ได้
พิงเอาไปไหนให้น้องพิงเลือก เอาเลือกรู้เลือกอะไรแม่กันรู้ ใบไหนเนาะเร็วเร็วเร็ว
ไม่อะไรไม่อะไรเอาจับไม่พอหน่อยดิ
เอาจับให้พ่อหน่อยเร็ว
ถ้าถูกเห็นไหม
เร็ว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 
นี่พิงบอก46งวดเมื่อกี้ก็ถูกแล้วอ่ะ
น่า
เอางวดไหน
เอาเลือกไปไหน
เอาตัวไหนตัวไหน
เลือกเอาเลือกเลย
ก็ถูกกลับบ้านเลยเราไม่ต้องทำงานแล้ว
กลับบ้านไปเลี้ยงวัวเลยถ้าถึง เอาไปหนึ่งลูก
เอาบ่ บ่เอา
ถ้าถือ
บ่เอาบ่ บ่มีอ่ะ
ตัวใดดีเนาะ ตัวใดดีตัวใดดี
เลข 75ตัวเอาหมดแล้วบ่
2 7 5บ่เอา มี27ป่ะ
27มี827ครับ
827นี่แหละเอามา
ครับผมดึงเลยครับ
นี่200นี่แหละเฮงเฮงมันแน่นอนเลย ข้างบนนี่2ใบยักษ์บาท
200ครับ
2ใบ200โอ้ถูก
ครับผม
เฟรมถูกแน่นะงวดนี้ เฟรม ถูกไหมงวดนี้ ถูกนะโอเค
ไม่ถูกก็ไม่รู้
ฮะ
ไม่รู้ว่าถูกไหม
เอ้ยต้องถูกสิ โอเคครับ